สวัสดีผู้ชมนะแล้วก็ถูก Puppy Bandicoot Channel นะฮะ อยู่ในช่วงลองเล่น Contra Demo นะครับ ซึ่งภาคนี้มีชื่อภาคว่า Operation Galuga นะครับ ก็จะเกี่ยวกับการทดลองในเกาะกาลูกานั่นเอง มี 2 โหมดให้เราเล่นนะ ก็คือ Arcade Mode และ Story Mode นะครับ เราจะลองเล่นโหมดเรื่องกันนะครับ ขอย้ำอีกครั้งนะว่าเกมนี้เป็นเกม demo นะครับ ยังไม่ใช่เกมตัวจริงนะฮะ แต่ผมก็ดีใจนะครับที่เขากลับมาทำเป็น Side Scrolling นะฮะ โดยค่ายที่เชี่ยวชาญในการทำ Side Scrolling 2D นะฮะ ก็คือ Way Forward หรือผลงานดังๆก็คือ Shantae ที่ผมได้เล่นไปนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวดูอีกทีนึงว่าผมจะซื้อเกมนี้มาเล่นตัวเต็มหรือเปล่า แต่ก็คงนานๆนะ เพราะช่วงนี้ผมช็อตเงินนั่นเองนะครับ มาเล่นกันเลยนะ ระดับสามารถเลือกได้นะครับ ก็ทำเหมือนนี่มือเกมมือถือนั่นเลย ก็คือเป็น2แบบก็คือจะมีหลอดเลือด แล้วก็ one hit kill ก็คือโดนครั้งเดียวตายนะฮะ เลือกแบบไหน ผมเลือกแบบ play safe แล้วกันก็คือลองเล่นนะฮะ สามารถเลือกตัวละครได้แล้วคือ Bill Rizer กับ Lance Bean ผมเลือก Bill นะฮะ ก็มี perk มานะหรือว่าแต้ม skill เข้ามาด้วย สามารถเลือก skill ใส่นะฮะ Bill Spirit Weapon Relation Durability Overheal นะไปกันเลยฮะ สามารถเลือก skill ใส่ได้นะครับ ก็คือเกมนี้มี skill เข้ามาใส่ แต่ผมไม่รู้ว่าจะมี skill การเปลี่ยนระบบปืนหรือเปล่านะ Galuga Archipelago ที่เกาะนะครับ ก็สงสารชาวบ้านตาดำๆที่ถูกจับตัวไปทดลองเป็นเอเลี่ยน หรือตัวประหลาด โอ้โหแล้วมีพลังโบราณด้วย แม่เย็ด ลูกคิวอีกแล้ว Essential Spirit ผู้ปกป้องเนี่ย ขีปนาวุธยังไงอย่างนั้นเลย6 เดือนต่อมา
Let's review the mission details. As you know, a terrorist group called Red Falcon has been carrying
ผู้ก่อการร้ายมีนามว่า Red Falcon ได้บุกยกทัพกำลังพลโจมตีทั่วโลก พวกเราได้ยืนยันการรายงานแล้วว่า
Meteor event earlier this year.
เป้าหมายหลักคือเกาะกาลูก้าโปรดตามพวกอุกกาบาตนั่นไป
Federation immediately dispatched the GX Army, as they were in the vicinity for military exercises. They seemed to be making headway until 3 days ago, when we lost contact.
3 เดือนก่อนเราสูญเสียการติดต่อไป มึงล้อเล่นกูแน่
Gentem's the strongest unit in the Federation.
เลย
No way some fringe upstarts took them out.
While it's still unconfirmed, we should assume the worst.
ยังไม่ได้รับการยืนยันนัก
Apparently, the Red Falcon are more powerful than we realized.
พวกเราก็ไม่ทำให้มันแย่มากนักและท่าน เรดฟอลคอนนั้นเริ่มทรงพลังมากขึ้น
Speaking of which, our science division has some troubling intel of their own.
ให้ได้พูดอีกทีหนึ่ง วิทยาศาสตร์ของพวกเราได้ ตัดสินใจรวบรวมข้อมูลที่มี
Dr. Drake.
ติดต่อไปยังดร.เดรก
The Federation's interstellar satellite network detected a gravity anomaly. Something on Earth emitting gravity waves strong enough to circle the planet. Their source coordinates align squarely on the Galuga Archipelago.
This gives us reason to suspect the Red Falcon are developing gravity weapons.
Gravity weapons. The Federation banned them decades ago.
อาวุธแรงโน้ม ถ่วงงั้นเหรอ นั่นมาหลายสิบปีก่อนนี่นั่นมันเป็นอาวุธต้องห้ามหลายสิบปีก่อน
That's right, Lance. We can't risk destructive power of that magnitude falling into the wrong hands.
ถูกต้องแลน ซ์ พวกเรา ไม่อยากจะเสี่ยงที่จะสร้างอาวุธ ทำลายล้างแบบนั้น ที่ตกอยู่ในมือของคนชั่ว
My weapons division at Henriksen Industries confirms those readings are consistent with components of gravity bomb.
อาวุธของข้าอาวุธของฉันตัดสินใจที่ ทำขึ้นเพื่ออุตสาหกรรมเฮนซิกเพื่อเป็นการยืนยันในการอ่านข้อมูล เกี่ยวกับระเบิดแรงโน้มถ่วง
Even just storing that thing improperly could cause tectonic shifts, climate disturbances, or worst case, potential black hole.
โอ้
Bill, Lance, given the situation,
ขอบอก สถานการณ์ดีๆ
I think it's clear why the Federation enlisted our EMC Contra unit.
โอเคเป็นหน่วย unit ใหม่ของ
Your primary objective is to engage Red Falcon ground forces, confirm the source of those gravity waves, and disarm it.
เรา
If at all possible, locate the GX Army and report back their current status.
และปลดอาวุธ ชนวนซะ
There's a Red Falcon stronghold not far from your drop. Infiltrate the base and apprehend their lieutenant. His field intel will help determine our next move.
ร้อยโทนะฮะได้กลุ่มข้อมูลที่สำคัญของเราเพื่อที่จะขยับเป้าหมายต่อไป
A remote hideout, missing super soldiers, and a doomsday weapon.
Hell of a Friday.
มาถึงแล้ว เป็นครั้งแรกที่ Contra มีเนื้อเรื่องนะครับ
Time to introduce ourselves.
ไม่แนะนำตัวเองหน่อย หรือวะ
Hell yeah, brother.
เออได้เลยน้องชาย เดี๋ยวเช็คหน่อยนะฮะ ดับเบิลสามารถ double jump ได้นะฮะ กด O เป็นการ dash กด C เรียนการ ยิง
Take a moment to practice movement, jumping, and shooting.
ครับครับ
Doyle tells me all Contras can jump a second time in midair or dash horizontally.
ไม่ทันโอ้โหกูกากมากเลยโอ้ย
Simply incredible.
โอเคเหมือนหลอดเลือด Hard Corps นะ
You can aim with more precision by holding down aim lock.
และศัตรูแม่งก็มี เวรกรรม ถึงไหม ถึงดิ double jump ได้ เยี่ยมไม่มีระบบเปลี่ยนปืนมีอยู่ขอโทษด้วย ลืมสังเกต กดค้างได้กดค้างได้ปั๊บกดค้างได้ ไอ้ภาคที่เฮี้ยที่สุดคือโลกขอบเนี่ยคือแบบมึงจะ ทำให้ reload ทำไมวะสำหรับเกมยิง กระสากระสันไม่
We've accessed the weapon delivery network and will be sending frequent supply drops.
หยุดเนี่ย ไปครับไปครับ
Shoot a weapon pod to release its cargo.
ปืนไฟ
Experiment with a variety of weapon types.
เก็บปืน
Fire.
ลูกซองไว้ก่อนแล้วกัน เยี่ยมปืนกลนะฮะ กด R1 สลับโอ้ขอบคุณที่ยังไม่ลืมระบบเปลี่ยนอาวุธ Lance เย็ดเค ปืนระเบิด เหี้ยอะไรวะ สัตว์
Our chopper's taking enemy fire. It's going down.
พอถูกศัตรูโจมตี อุ้ย ควันเต็มหน้าเลยเว้ย โดนโจมตีแล้ว
It's all three by my count.
หนึ่ง เหลือสามหรือพวก
Hold a primary and secondary weapon. Swap between them strategically. Don't forget.
ข้อเสียคือ ระยะการยิงสั้นๆ งั้นเราปืนไฟดิปืนไฟดีกว่า มีวางระเบิดด้วย เกือบ
Our weapons have a secret overload function. You can sacrifice your active weapon for a powerful attack or strategic effect.
โอ้เต็มหน้ากูเลย
Try the overload function now. I'll send a replacement weapon immediately.
Forget.
โอ้โหมีซูเปอร์ดีด้วยโล่เพลิง ก็คือใช้พลังงานสุดท้ายเข้าใจละ ปืน test ดิ homing missile ว่าแล้ว
I should have known Contra had arrived when the entire jungle caught fire.
น่าโชคดีหุ่นนี่
It's been a while, then.
เป็นพวกเรา
What are you doing here?
You're here to save your ass.
If the EMC was going to stick its nose in this operation, they could have at least have sent a small army.
Looks like a small army couldn't handle it. So here we are.
เวนเนี่ย
<laughs> I suppose so. At any rate, stay alert. These guys aren't messing around.
What's the sit rep, Ironside? Where are your guys?
I lost contact while running advanced recon. Probably signal jammers or something. I'm not worried. Put that way. I'll keep in touch, just in case things get too hot for you Contra.
I heard Stanley's update. Let him worry about the GX Army.
เลเซอร์ วิเศษ
You two focus on finding the enemy base.
Roger that.
คือฉากมันก็เลื่อนด้วยนะ เดี๋ยวขันจมูก คือไม่ลืมที่จะใส่ระบบ dash มาเพราะว่าเอามาจาก Hard Corps Hard Corps กับภาค3มัน dash ได้ก็ดี ก็ยังเล่นเพื่ออำนวยได้อยู่ ไม่ต้องกดไม่ต้องแบบหลบสแดชนะเนี่ย ผมมีวิซ่าเดี๋ยววะอุ้ยเชี่ย บอสนะครับผม โอเคกูมาเยือนถึงบ้านแล้วโอ้โหเต็มหน้า อ่าฮะรวมร่าง ร่างที่คุ้นเคย What? สามารถฮุกได้ไหมเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย มัน ต้องดู option อะมันสามารถใช้ปืนตะขอภาคสีได้ โอ้ยอยู่ๆหินแม่งก็โดนเสกมายังไงไม่รู้ รวมมิตรครับรวมมิตรปราณ ไต่ขึ้นไป อ๋อมันเกาะได้อย่างเดียวฮุกไม่มีครับตะขอไม่มี เดเซอร์ ขาชา โอเคอาชา โอ้โหจะกระโดด ไอสัตว์ ฉากหลุด แม่งเลยแม่งเลย ยังงงๆกับระบบหน่อยนะ
One more down.
มาแล้ว โอ้ยเหี้ย ออกมาแล้ว
Wasn't expecting that.
ตัวนี้ชื่ออะไรลืมไปแล้วเนี่ย โอ้ยเกือบ ยากเหมือนกันนะเนี่ย เกือบตาย เอาละเดี๋ยว จบไปแล้วนะสำหรับเรื่องราวก็ต่อกรกับ Red Falcon ต่อไปจะลองเล่น Arcade Mode นะครับ ก็เหมือนเดิมก็ยังเล่นแบบอ่อนๆอยู่ สามารถเลือก character ได้ ชื่ออะไรตัวผู้หญิงคนนี้อาริอาน่า โอ้โหไม่ได้เชื่อว่านายจะมานะโปรโตเกเตอร์ กับคุณหนึ่งหรือสองอ่ะเป็นตัวผู้หญิงแล้วกัน เลือกหน้าต่างเหมือนคล้ายๆ Metal Slug เลยเว้ย เริ่มคล้ายอยู่ เป็นเรื่องเป็นแบบเดิมก็คือไม่มีเนื้อเรื่องนะครับ ถือว่าด่านออกมาดูสไลด์นี่เองแต่ว่าถ้าเป็นบิลคือจะแดส แม่งพลาดอีกแล้วกูพลาดทุกครั้งเลยหาย เลือก perk เลือกแต้เลือก skill ที่มันวิ่งได้ไวนะ ยิงหำหน่อย เมื่อกี้แบบ BAD ด้วยนะ รู้สึกมอนมันจะอึดมากขึ้นนะเนี่ยโอ้ย เดี๋ยวลองหน่อยสิ ผมขอลองไอ้นี่นะครับ เดี๋ยวลองใช้หน่อยดิ โอ้ยเด้งเป็นพินบอลเลย
The jungle.
อีกปืนหนึ่ง ตอนนี้ผมลอง super gun แล้วกัน โอ้โหเป็น barrier นะฮะ ปืนไฟเหลือปืนไฟผมจะลองปืนไฟครั้งสุดท้ายแล้วกัน อู้ ปืนเลเซอร์ อ๋อเลเซอร์ slow คืออู้เหี้ยเลเซอร์แบบเจ๋งเหมือนกัน ใช้ได้ใช้ได้ปืนเลเซอร์ปืนไฟมาแล้วสุดท้าย ก็เป็น barrier เพลิงโอเค เอาแล้วครับก็ผมขอจบการเล่นเพียงนี้นะสำหรับเกม demo ก็โอเคก็คือตัด cutscene ออกก็ได้เล่น story ไปแล้วนะฮะเนื้อเรื่องก็น่าจะ เหมือนเดิมเป็นภาคแรกเหมือนจะเป็นการ reboot นะก็เกาะที่ซวยคือเกาะการูน่าหากการเล่นของผมกาก็ขออภัยด้วยครับถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบคลิปนี้หรือกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้สำหรับเกม demo ของ Contra นะครับล่าสุดซึ่ง ไม่ทำเป็น 3D แล้วนะครับอาจจะมี 3D หรือเปล่าก็มาเซอร์ไพรส์กันนะสำหรับเกมนี้แต่ผมเชื่อว่าค่าย WayForward คงไม่ทำให้คุณผู้ชมได้ผิดหวังนะครับ ก็ pre-order ได้นะครับก็อาจจะเล่นนะครับก็รอเดือนมีนานี้นะ โอเคครับก็ผมขอจบการเล่นในช่วง ลองเล่นเกมเพียงนี้นะครับแล้วเจอกันการเล่นครั้งหน้านะครับสำหรับเกมอื่นหรือเกมซีรีส์ที่ผมยังเล่นค้างไว้นะโปรดติดตามด้วยนะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe กด donate มานะครับแล้วเจอกันการเล่นครั้งหน้าครับบ๊ายบาย